ป้าควันตาบอกช่องลุงพันธุ์แล้วไม่มีใครอ่าน โอ้ยพี่เสือให้เบิร์นไปในไลน์กลุ่มนะแต่ไม่มีใครโทรหาเราสักคนพี่เสือจะทำยังไงล่ะครับ ส่งเบอร์พี่เสือให้ในไลน์กลุ่มเนาะนะฮะในไลน์กลุ่มมียูทูบเบอร์อยู่80คนนะครับ
ถ้าพูดถึงว่าแกน่าจะรู้นะว่าเราอย่างนี้เนาะเรารออย่างเงี้ย
น่าจะดูเราน่าจะเห็นแล้วนะ ถ้าใช่นะ
อันนั้นพี่เมเดย์นี่
ใช่หรือเปล่า
ใช่ไง
ครับผม
ครับผม
พูดเสียงเลยพูดดังๆ
ครับว่ายังไงครับ
อันนี้ที่ส่ง location ให้สามณีหน่อย
ไม่ต้องส่งแล้วมาถึง
ฮัลโหลครับ
ส่ง location ให้สามณีใน
แล้วเนี่ย
โทรศัพท์ไม่ว่างแป๊บ
ไลน์หน่อย
ตอน
หนึ่งดิ
เนี่ยของพี่เนี่ย
นี้อยู่ที่ไหนครับตอนนี้อยู่ที่ไหน
เดี๋ยวพี่โทรเดี๋ยวส่งให้เนอะ อ่ะเนี่ยอ่ะ ส่งให้สามณีส่งเลยนี่ location
สามแยกอบต
เสือ อันนี้สามณีนี่
โอเคเดี๋ยวส่งให้
อ๋ออีก9 กิโล
ส่งอ่ะส่ง
ตอนนี้ถึงน้ำตกสิดิตยังครับ
แสดงว่าไม่เคยใช้ส่งเลยใช่ไหมเนี่ย
อ๋อเลยมาแล้วมาเลยมาเรื่อยๆครับพอ
เพิ่งแบบเปิดใช้ครั้งแรกเนี่ย
รถใครรถคุณรัชนีเหรอ
กรุงเทพ
สีดิตครับสีดิต
นี่น่าจะเป็นรถคุณรัชนี
ก็นี่ไง Mayday Story
คุณเมเดเขากรุงเทพ
ไม่ได้เหรอ
มาแล้วนะคะ FC สามคนร้อยส่ง location
ไม่ตอนนี้คือมาถูกกันแหละครับแต่ว่ามาอีกคือ
พิมพ์หาหรือว่า
สวัสดีครับผม
ตอนนี้ครับขับมาเรื่อยๆพอมาถึงอบตหนองแม่นาก็เลี้ยวขวามือ
ดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่หนองแม่นา
มาครับ เลี้ยวขวามือมา
เมมาคนละเที่ยวกับลุงพลไม่
นะคะ
อ้าวเหรอ
อยู่ไหน
เห็นเขาบอกว่าอีก8 กิโลลุงมาถึง
ครับ ก็ขับมาเรื่อยๆครับขับมาเรื่อยๆเสียง
อ๋อตรงข้างในนี้
เนี่ยตรงเนี้ย
สัญญาณ
เนี่ยเข้าไปเลยฮะ
ครับผมครับครับ ถ้าอีก9 กิโลใกล้ๆมัน
เดี๋ยวรอลุงก่อนก็ได้
ก็จะมาทางน้ำตกสิดิตก็จะมาที่วัดหลวงพ่อร่มไทรบ้านหลวงพ่อร่มไทรนะครับก็มาที่บ้านมาตุรีก็จะมาถึงนะครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็ส่ง location ไปให้สาวมนกับแอชชัยแล้วนะคะ
สาวมนพี่มนเป็นไงบ้างหลงไหมพี่
สาวมนเพิ่งโทรมาเมื่อกี้ในไลน์บอกว่าให้ส่ง location ให้หน่อย
ตอนนี้ ถ้า 9 กิโลนี่
อ้าว
แล้วพี่ก็ให้เสือส่งไปเมื่อกี้ในไลน์แล้ว
น่าจะใกล้ถึงแล้วครับมา ถ้ามาเส้นนี้
แต่ว่าถ้าปักหมุดวัดก็ถึงอยู่นะวัดหนองแม่นาก็ถึงอยู่นะ
คิดว่าน่าจะอยู่กันใกล้ๆนี้แหละ
ลุงพลปักหมุดไว้โรงเรียนหนองแม่นาหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวก็ถึงที่หลงหรอก
เงียบ
เพียงแต่ว่า
บอกเมเดย์ถึงแล้วนะ
ไม่ได้ถึงแล้วนะครับไม่ได้ถึงแล้ว
ลุงไปอยู่ไหนเนี่ย
ลุงบอกว่าอีก9 กิโลเดี๋ยวไม่ได้มาเส้นไหนครับเนี่ยมาเส้นน้ำตกกิดิบหรือเปล่าครับ เออก็น่าจะก็
สวัสดีค่ะคุณหนึ่งยินดีต้อนรับสู่หนองแม่นานะคะ
ลุงก็น่าจะมาเส้นนั้นเหมือนกัน
เส้นที่เลี้ยวซ้ายตรง
อ้าวตัดผมใหม่
อากาศดีมากเลยอ่ะ
ใช่
ลงจากน้ำหนาวก็เลี้ยวซ้ายใช่ไหม
เอาคุณหนึ่งตัดผมใหม่ไปแล้วเหรอ เอาแล้วพี่ซื้อแบตเตอรี่มาแล้วพี่จะตัดไง
ลงจากน้ำหนาว
เอ้า
สัญญาณไม่ค่อยดีตรง
เสียดาย
พี่ซื้อมาจริงๆนะ
นั้นน่าจะเป็นตรง
จริงเหรอ
จริงค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเล็ม
ซื้อหวีซื้ออะไร
อ๋อแถวลุงอยู่สัญญาณไม่ดีใช่
ตรงน่าจะเป็นตรงนี้ตรง
คึกคักมากเลย
ก่อนถึงบ้านมาตุลีอ่ะ
ใช่ใช่
คุณเน่งก็มาแล้วนะคะ
แต่พี่ซื้อหมวกไว้ให้คุณหนึ่งด้วย
ก็มาถึงคุณมาถึงแล้วนะคะ
เนี่ย
ถึงแล้วนะคะพวกเราก็ดีใจ
วันนี้ ดูหน้าพี่แมงทับพลู
ว่า
ทำไมอ่ะ
แมงกะพรุน
แมงทับพลู
พี่เหน่ง
แมงกะพรุนแมงกะพรุน
เอาดี
ยอดพุ่งกระฉูดเลยครับ
พุ่งกระฉูดขนาดไหนพี่
แสนกว่าแล้ว
นะตอนนี้ตามกันมาแล้วเป็นขบวนโอเคนะฮะ
เอ้า วันนั้นยังบอกว่า 60,000อยู่เลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับก็เมื่อวานนี้ที่อาจารย์ไป
อับบุ๊ก
อามาคือ60,000ไปอามาคือ60,000 67,000
อืม
แล้วผมไปอัพมาวันเนี้ย 80,000 กว่าครับ
ภายในกี่วัน
ก็เมื่อวานนี้ครับเมื่อวานตอนช่วงประมาณ 3-4 โมงเช้า
วันเดียว ช่วงเช้า ครับ
อืม
ที่อาจารย์ไปอัพมา
ครับ
แล้ววันนี้ผมไปบ่ายสองไปอัพมา
อ๋อ
ขึ้นมา80,000 กว่า
บอกความรู้สึกตอนแรกสิ
จาก3 โมงเช้า
ใช่
มาตอนเย็น
ใช่ครับ
ไม่ถึง6 ชั่วโมง
ใช่
ขึ้นมา 80,000
แล้ว ก่อน
ขนลุกเลย
ครั้งแรกผมไปปรับมา70,000 กว่าเนาะก็ไปกินข้าวกับเสือ
อืม อืม
ครึ่งชั่วโมง
ครับพรุ่งนี้ครับพี่ชลี
ครับ
ไปปรับอีกครั้ง
นะครับพรุ่งนี้ครับ
ขึ้นมา12,000ครับ
อืม
ครึ่งชั่วโมง
แค่ครึ่งชั่วโมงนะครับ
ภายในครึ่งชั่วโมงพี่นั่งกินก๋วยเตี๋ยว
กินข้าว
ไปกินก๋วยเตี๋ยวกิน
ขึ้นมา 12,000
คนละชาม
ข้าวอะ ขึ้น12,000
ครึ่งชั่วโมง12,000
โอ
แบบโอ้โห้แบบ
รู้สึกไงน้ำตาไหลไหม
พูดไม่ออก
พูดไม่ออกครับตอนแรกผมก็คิดว่าได้ประมาณสัก40,000 50,000นี่ก็ ดีใจแล้ว
อืม
อะไรเงี้ยเนาะ พอลุงก็บอกทุกครั้งว่าเวลาโทรหาผมนะลุงบอกว่า
ขอบคุณมากครับ
ถ้าไม่มากก็ไม่ว่ากันนะพี่แมงกะพรุนอะไรเงี้ย
90ท่านแล้วนะครับ
อืม
ลุงจะพูดแบบนั้น
เดี๋ยวมารอลุงกันนะครับคาดว่าอีกไม่เกิน10 นาทีลุงจะมาถึงนะครับ
แต่พอทีนี้ ผ่านบัญชีมาแสนกว่าแล้วเนี่ยแบบ